สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาดูอาชีพพลิกชีวิตของแม่ไหมนะคะ กับน้องออมนะคะ นี่คือการขายยำมะม่วงนะคะ แม่ไหมขายได้หนึ่งปีแล้ว อาชีพนี้นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะแม่ไหมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรยุ่งยาก แล้วจริงๆตัวเองเป็นคนขายมาขายของเนี่ยมาหลายอย่างมากเลยนะคะ ขายของชำ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง ขายน้ำแข็งใสนะคะ และก็มีอีกหลายอย่างนะคะ ที่แม่ไหมนะทำขายนะคะ มันก็พูดไม่หมดนะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆ แม่ไหมจะเป็นคนที่ชอบทดลองว่าตัวเองทำแล้วจะทำแบบได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ อย่างยำมะม่วงเนี่ยคือหนึ่งปีนี้คือต่อเนื่องนะคะ ขายเกือบทุกวันเลยนะคะ อย่างของอื่นๆที่ทำมาเนี่ยจะขายไม่นาน แต่ว่าขายของชำนะก็ขายนานอยู่นะคะ แต่ก็คือขาดทุนนะคะ เพราะว่ามันต้องลงทุนของเนี่ยเยอะมากนะคะ กว่าจะได้เป็นร้านขายของชำขึ้นมานะคะ เล็กๆนะคะ ขายกาแฟขายอะไรทุกอย่างแม่ไหมทำมาหมดแล้วลงทุนสูงนะคะ พวกนั้น แต่พอมาขายยำมะม่วงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแทบไม่มีทุนในการลงลงทุนขายของเลยนะคะ ต้องก็ค่อยๆเพิ่มนะคะ การลงทุนทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แม่ไหมเองเคยคิดนะคะว่าว่าอยากจะเพิ่มในส่วนของพวกเอ่อปลาหมึกหรือว่ากุ้งนะคะ แต่ว่ามันมันเป็นของสดนะคะ คือเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าจุดที่เราขายนะคะ ตลาดตรงเนี้ยคนเขาชอบกินไหม ถ้าเกิดแม่ไหมไปซื้อพวกนั้นมาแล้วขายไม่ได้เนี่ย ไหนจะต้องมาจัดเก็บอีกนะคะ วิธีการจัดเก็บไม่ให้เน่าให้เสีย เพราะว่าเป็นของสด แม่ไหมก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่านะคะ เพราะถ้าเราขายตรงนั้นเราก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นไปอีก จริงอยู่ว่ามันได้นะคะ แต่ก็มันไม่คุ้มนะคะสำหรับแม่ไหมก็เลยว่าโอเคเราขายยำมะม่วง ยี่สิบบาท สามสิบบาท สี่สิบบาทแบบเนี้ยดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ไหมไปทำอย่างอื่นนะคะทำเมนูอื่นๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะทอดนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้สูตรแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวรอรอสั่งแป้งนะคะ ว่าแม่ไหมกำลังดูว่าแป้งแบบไหนนะน่าจะใช้ดี แล้วก็อยู่กรอบอยู่นานนะคะ ในการทำและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่แม่ไหมทำควบคู่กันนะคะ มีเวลาว่างก็จะมาทำกล้วยฉาบนะคะ ก็เอากล้วยจากที่สวนนะคะ เพราะว่าพวกเรามีสวนกล้วยค่ะ ไม่เยอะนะคะ เนื่องจากปลูกหลายจุดค่ะ มันก็เลยมีหลายต้นนะคะ ก็เลยออกผลผลิตพอให้เราได้ทำนะคะ ถ้าแม่ไหมทำไม่ทันแม่ไหมก็เอาไปขายเป็นกล้วยดิบกล้วยสุกไปนะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่าหวานมาก เพราะว่ากล้วยที่สวนส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์นะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ มีรสชาติที่หวานมากๆเลยนะคะ เป็นกล้วยลักษณะหัวแหลมๆนะคะหวานมากค่ะแม่ใหม่เอาไปขายเป็นกล้วยดิบกล้วยสุกเนี่ยคนนี้แบบชอบมากเลยนะคะมากถ้าแม่ใหม่มีเวลาในการทำกล้วยฉาบนานกว่านี้นะคะแม่ใหม่ก็คงจะเอาออกผลไปขายได้เยอะๆนะคะก็คงจะทำการตลาดได้ได้ดีกว่านี้มากๆนะคะแต่เนื่องจากว่าทุกอย่างแม่ใหม่ทำคนเดียวนะคะในการทำของขายเนี่ยถ้าเราทำเองนะคะเราก็จะได้กำไรค่อนข้างเยอะนะคะเพราะเราไม่ต้องไปบวกค่าที่เราซื้อของต่อเขาจากเขาแล้วมาขายต่อนะคะอันนี้แม่ใหม่ก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเสียเวลาในการทำแล้วส่วนตัวก็คือไปจ้างใครก็ไม่ได้นะคะอย่างกล้วยฉาบเนี่ยแม่ใหม่จะไปรับของเจ้าอื่นมาก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะถามว่าทำเองหรือเปล่านะคะถ้าถ้าแม่ใหม่เป็นคนทำเองเนี่ยเขาก็เขาก็ยอมรับนะคะเนี่ยแม่ใหม่เอามาวางไว้ที่โต๊ะนะคะเป็นรถเข็นนะคะขายของยำมะม่วงของแม่ใหม่นี่แหละค่ะลองทำดูนะคะใครยังไม่มีอาชีพนะคะกำลังมองหาอาชีพในการทำเนี่ยทำขายยำมะม่วงนะคะเก็บของสวนมาแปรรูปแบบนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวได้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหม่และก็น้องออมออร่า channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ